Kids Can Cook
พี่พร้อมพี่พร้อม
อะไร
วันนี้ให้กินไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ไม่ได้ ตอนนี้มันฝนตกอยู่ เราจะออกไปซื้อยังไงล่ะ งั้นวันนี้เรามาทำไก่ผัดซอสน้ำสดกันนะ
ทำไมนะ
งั้นวันนี้เรามาทำเมนู ไก่ผัดซอสนมสดกับ Kids Can Cook อย่างแรกนะครับที่เราต้องทำนะครับก็คือเราต้องทำตัวแป้งนะครับ ซึ่งใส่ไข่นะครับ แป้งแล้วก็น้ำเย็นครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะทอดไก่นะครับ แล้วก็จะเอาออกมาผัดนะครับเอาทำเลย Now we're going to put in the flour, the cold water and the egg, and then we're going to put the chicken into the pan and then cook it until the chicken is yellow, and then we're gonna leave it. ระหว่างนี้เราก็ตั้งกระทะรอไว้เลยนะครับ เราต้องใช้ไฟอ่อนนะครับ โอเคครับ พอแป้งได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ลงไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเราจะเอาไก่ที่ผสมมาแล้ว เอามาใส่กระทะนะครับ And now we're gonna put the chicken that is already done and mixed in the bowl, and we're gonna put the chicken into the pan and cook it. ระหว่างที่เรารอไก่อยู่นะครับ เราจะมาทำซอสกันนะครับแพลไปหยิบนมคิดดีกล่องหนึ่งมาเลย เราจะใส่เนยแทนน้ำมันนะครับ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมกันนะครับ เราก็จะผัดจนโหมนะครับ ใส่นมนะครับเพาใส่นมลงมาเลย จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เหลือใส่ไปทั้งหมดนะครับ So we're gonna put all of the ingredients that are that are putting that are on the table to go to in the pan to make the sauce of the chicken. เผาเอาไก่มาใส่แล้วก็คลุกเลย โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ
ใจไม่ไหวเลยเนี่ยอยากชิม
อืมอร่อย
ถ้า ใครอยากอร่อยเหมือนเขาทำตามคุณนี้เลยครับ
บ๊ายบาย คำศัพท์ในนี้ก็คือ
Salt salt กด S A L T แปลว่าเกลือนี่เองครับ
ส่วนอีกคำหนึ่งนะครับ sauce sauce สะกดว่า S A U C E sauce แปลว่าน้ำจิ้มนั่นเองครับ อย่าสับสนกันนะครับ
คิดแคน
Kids can cook อันนี้มันตาหลิวอะทำไม ทำไมมันไม่มียายหลิวล่ะ
เอางงจริง
ตาหลิวกับยายหลิวไงงงไหม